ในวันนี้ทุกคนผมก็จะมาเล่นซ่อนแอบนะครับทุกคน เอ้ยมามามาเหมือนเห็นผมเลยเว้ยเดี๋ยวหาใครไม่เจอเลย ตรงนี้เหรอ
อ่าบินบินบินไปไหนครับพี่บินไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไหนอะ
เฮ้ยเหมือนเห็นคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวหรือเปล่า
เฮ้ย อยากได้ผลว่าเฮ้ย ผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ย ซื้อไป เฮ้ย เฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ย โคตรคุ้ม อย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคน ว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วง มีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจ ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนโอเคครับโอ้โหมายืนเรียงกันอย่างนี้นะครับทุกคนไม่ต้องสงสัยกันเลยนะครับว่าวันนี้จะมาทำอะไรทุกคนครับในวันนี้ทุกคนผมก็จะมาเล่นซ่อนแอบนะครับทุกคนใน Bloxfruits นั้นในโลกที่สองนะครับก็เนื่องจากว่ายังมีเด็กกระโปรงนะครับไปโลกสามไม่ได้ <laughs> ยืนหมุนอยู่อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ยืนหมุนอยู่นี่คนเดียวนะครับเออยังไปโลกสามไม่ได้ก็เลยมาเล่นที่โลกสองนั่นเองนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเนี่ยผมก็จะมีเงินรางวัลทุกคนครับจำนวน หนึ่งพัน บาทนะใครที่แบบว่าอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนะครับผมแล้วผมเนี่ยในการหาคือจะไม่ใช้ฮาคิสังเกตเลยนะครับไม่งั้นมันจะโกงเกินไปเนาะเออเราจะใช้แบบว่าเพียวๆเนี่ยหาเลยนะครับแต่ผมก็จะให้เวลาประมาณห้านาทีนะครับ ให้เขาไปหาที่แอบกันก่อนโอเคไหมเออไปหาที่แอบกันก่อนนะโอเคแล้วก็พร้อมกันยัง ทุกคน
พร้อมแล้ว
พร้อม
เออมันต้องพร้อมแล้วจังหวะเนี้ยเออโอเคทุกคนก็ไปเดี๋ยวก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามผมด้วยนะใครที่กดนะขอบคุณมากทุกคนเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมเลยดีกว่านะโอเคครับไปกันเลย ไปให้เวลาห้านาทีไปแอบกันซะสี่คนเจอกัน
ขอขอ แป๊บนึงแป๊บนึงขอไอก่อน
<laughs> มีขอไอด้วยมีการขอไอก่อนด้วยนะเออเท่ดีว่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับหลังจากห้านาทีโอเคไป let's go
Two thousand years later.
โอเคตอนนี้พร้อมกันยังทุกคนหืม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
อันนี้อ่
พร้อมครับพร้อมครับ
หาไม่เจออะบอกเลย
ะเฮ้ยอยากหาเต็มที่แล้วว่ะโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราก็เริ่มหาเลยดีกว่านะครับผมผมจะจับเวลาในโทรศัพท์นะครับผมโอเคจำนวนเวลาสิบนาทีนะโอเคสาม สอง หนึ่งไปผมก็เริ่มแล้วนะครับโอเคตอนนี้ผมมีเวลาสิบนาทีในการหาผู้เล่นทั้งหมดนะครับเอ้ยเบาใจช่วยผมด้วยว่าผมเนี่ยจะหาเจอเป้า
หนึ่งพันบาทต้องเป็นของกู
แน่นอนเหรอได้เหรอหนึ่งพันบาทอะโอเคครับเราต้องหาจากช่วงซอกตึกนะครับผมเออเฮ้ยแต่ว่าพูดถึงผมใช้ผลหนวดดำในการหามันก็อาจจะยุ่งยากหน่อยโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต
กะโหลก
ไปเปลี่ยนผลกันแล้วกันนะใครอยู่แถวนี้ก็จะแบบตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยเนาะเออใครอยู่แถวเนี้ยครับพวกคาเฟ่อะโอเค
<laughs>
เอ้ย
กูว่าไม่มีใครแอบในบ้านหรอก
เอออ่ะมีคนมาสุ่มผลทิ้งไว้ด้วยครับอย่างชอบเลยเอาเอาหาตัวซื้อผลไม่เจอเอาเอาอยู่นี่เดี๋ยวกูหาไม่เจอเอง
เร็วๆดีน้องพี่อยากัได้หนึ่งพันบาทแล้ว
คร บเอ้ยเอาผลแสงดีกว่าจะได้บินไวๆนี่ผลแสงไปเลยครับโอเคเราจะลืมได้ไงมันก็ต้องมีตรงนี้ในการหานะครับบอกเลยว่าเรื่องการหาผมนี่ เซียนอยู่แล้วไง ปึ๊บเอ้ยมันไม่ลงอะมันโดดบันไดไม่ลงอ่ะลงแล้วปึ๊บมาปึ๊บปั๊บห้อง อย่าลืมนะครับมันบั๊กได้นะแต่ละที่อ่ะแอบให้ดีนะครับอ่ามีคนเนียนมากเนียนกันจิมจิมเลย
ใคร
ไม่รู้หายังไม่เจอเลยเอ้ยหมดเวลาไปหนึ่งนาทีแล้วเฮ้ยกูเสียกับการที่กด R ออกมาจากห้องบั๊กเนี่ยเออโอ้โหรีโคตรนานโอเคครับขึ้นขึ้น
เฮ้ย
ให้ให้ให้พี่บายให้ไหมว่าพี่อยู่แถวไหน
เอ้ยมีใบด้วยเหรอ
<laughs>
เย็ดเค
ไอ้กะโหลก
ฮะฮะ
เปล่าเปล่าไม่บอกตัวกู
อ๋อโอเคถือว่ารู้เรื่อง
ยืนรอขาช้าเนี่ยเฮีย
เอ้ยปากโคตรดีปากโคตรแซ่บอ่ะโอเคครับตอนนี้เราก็หานะเออผมจะเจอใครก่อนคนแรกเนี่ยนี้ก็ลุ้นนะครับ
เนี่ย
อยู่นี้โคตรเมื่อยเลยอะ
<laughs> ปากแซ่บกันจังวะเฮ้ย
เออเมื่อย เมื่อยจริง
เฮ้ยตรงตรงที่บักเข้านี่แบบไม่มีใครคิดจะเข้ากันเลยเหรอถามจริงตรงที่แบบมันบักเข้าได้อะไม่มีเลยอ่ะ
ขาแข็งอะ กูว่านะทุกคนต้องอยู่แบบแถวแถวแบบต้นไม้อะ
อ๋อเหรอ
<laughs>
เอ้
แต่ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ย โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องโอเคครับทุกคนเราก็ต้องหาโอเคเมืองนี้นะอ่าเราหายังไงของเราวะเนี่ยจากนอกเข้าในเนี่ยฟึบเอ้ยมันจะหาไม่เจอจริงเหรอวะสายตาผมนี่มันจะไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยผมว่าด้านบนเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนแอบเว้ยเออผมว่าอย่างดีนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่น่าจะเห็นนะครับผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อ๋อเฮ้ยไม่ใช่คนละที่กัน
เอ ออย่าเฮ้ยตกใจตื่นเต้นดิวะเฮ้ย
<laughs>
<laughs>
โอเคเฮ้ยในเกาะนี้มันก็เล็กนะมันไม่ได้ใหญ่ทำไมหายากจังวะนี่ก็ผ่านไปสองนาทียี่สิบเก้าวิแล้วนะ
เออ เสร็จยังอ่ะหลับรอก่อนนะ
อ่า
เออ
ปากโคตรแซ่บนะครับโอเค นะครับ
จะบินไปไหนอ่ะ
ฮะ
เออ
เอ้ยมันมันเหมือนเห็นผมนะเว้ยเราหาใครไม่เจอเลยตรงนี้เหรอ
อ่าบินบินบินไปไหนครับพี่บินไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไหนอะ
เฮ้ยเปิดเหตุคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ กลัวหรือเปล่าไอเดว
อะไร
ไอเดว
อะไรเอาหนีดิหนีดิหนีไม่ทันตายนะหนีไม่ทันตายนะ
ไอเดว ไอเดวเดวเดวขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาหนีไม่ทันตายนะหนีไม่ทันตายนะเอาเอาเอาหนีไม่ทันตายนะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษไอเดว
นี่ไงเรียบร้อยตายปะตายปะไม่ตายเว้ยเฮ้ยไม่ตายเว้ยเอาเอาเอา
ไม่ตายวะไอควาย เดวขอโทษขอโทษขอโทษกูแฟนมึงเปล่า
เอาเอา นี่แน่เรียบร้อยครับเสร็จไปแล้วหนึ่งคนนะผมขำอยู่ตรงต้นไม้ อยู่ตรงต้นไม้เหรอ
กูว่านะทุกคนต้องอยู่แบบแถวแถวแบบต้นไม้อะ
อ๋อเหรอ เอ
<laughs> แต่ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
อ โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องตายหนึ่งแล้วทุกคนครับตอนนี้นะครับกำจัดดีมไปได้แล้วนะครับผมยังเหลือนะครับเลมนะครับเพื่อนเลมแล้วก็เหลือไอ้ต้นต้นเพื่อนรักอยู่ไหนต้นเพื่อนรัก
โคตรเมื่อยอ่ะ
อดได้หนึ่งพันเลยอะ
เดี๋ยวไปเอาข้าวได้ป่ะแป๊บนึงนะไม่ไม่อีกนาน
ไอ้ปากโคตรดีเนี่ยอยู่ไหนครับจะแอบกันแบบว่าเนียนเกินไปหรือเปล่า
ได้ตังค์กินข้าวแล้ววะ
เฮ้ยโอเคอาจจะอยู่บนโดมนะครับโอเคเราต้องหานะฟืบไม่เห็นว่ะไม่มีใครอยู่บนโดมว่ะ เอาวะเอ้ยไม่ใช่เล่นผลล่องหนกันเหรอวะ ไม่ไม่มาผลล่องหนมาเหรอซวยน่ะ
จะรู้ไหมไม่รู้ไม่รู้
เอ้ยแต่ว่ามันมีด้านล่างด้วยนี่หว่าที่สามารถลงไปได้ใช่ไหมเออก่อนเนี้ยมันมีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเอออุ้ยแต่ผมเจอแค่คนเดียวนะที่เหลือทำไมเนียนๆกันจังวะ
เอ้ยบินไปไหนอะไอ้แก่
หรือผมหาไม่ทั่วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แทนบินอะไรอยู่ข้างบนวะ
ตรงปราสาทโดฟา เลมอยู่ไหนล่ะเลมไอเลม
เออ
ไอเลมอยู่ไหน ไอเลมไงเติ้ลน่ะเอ้ยแล้วกูวิ่งวนแล้วกูไม่เจอใครเลยเนี่ยแม่งจุดบั๊กตรงนี้
เออพี่
ที่ที่แอบกูมันง่ายไปเหรอวะ
ตัว <laughs> ที่กระจอก
อ่าได้เอ้ยมึงแอบให้เนียนๆนะเว้ย
เออ
อยากให้แม่งเสียหนึ่งพันวอลอ่ะ
<laughs> เสียไงก็เสียนะ
เอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครใครใครไปไหนเฮ้ยหนีโคตรไวอ่ะน้องน้องเอ็งหนีโคตรไวอ่ะเอ้ยเอ้ยแม่งหนีอย่างไวอ่ะเฮ้ยทุกคนดูดิหนีโคตรไว เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว กูเสียเวลาไล่ล่านี่แหละเฮ้ย ไปไหนเลี้ยมเอ็งไปไหนโอ้โหแล้วไม่ได้ใช้ผลนนดำดูดด้วยแล้วบินขึ้นข้างบนด้วย จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงยิงคาบูชาไม่โดนไม่โดนทุกคนครับโอ้โห ไล่ผมไล่ผมไล่เอ้ยอย่าเปิดหาที่สังเกตนะเว้ยมันคายยากนะเว้ย <laughs> ไล่ไล่ไปปับเปิบไม่โดนครับจังหวะนี้ยังไงเล็มเล็มเล็ม
<laughs>
เล็มเล็มเอาเอาเอา
ตายตาย
เอ้ยหลบได้แม่งดวงโคตรดีจึบ นี่โอ้โหแค่เวลาไล่เนี่ยก็ก็น่าจะน่าจะหมดเวลาแล้วแค่ห้านาทีแล้วนั้น หูยหูยตอนนี้จูกันอย่างนัวยิงเคอร์บูชาจูกันอย่างนัวเฮ้ยเขาหนีเว้ยเขาหนีเว้ยไปไหนแล้ววะเอา เอา เอ้ยนู่นอยู่นู่นหืมเกือบเกือบแล้วเกือบรับตากูแล้วอีกนิดนึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เลมเล มเอ้ยทุกคนครับไปเลมมันดีอ่ะดูดิโอ้โหไรค่าโคตรยากอ่ะ
ไอ้เล็บมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอาหายเอออยู่นี่ มันเนียนตรงไหนเนี่ยมันเนียนเอ้ยติดบั๊กติดบั๊ก ไปพี่ฆ่าซะดีๆเรียนไหมพี่ฆ่าซะดีๆไปไวว่ะ
นู่นนู่น
ล่านี่นี่ยิงไม่โดนเดี๋ยวเฮ้ยกูเสียเวลาการล่าเนี่ยไม่ใช่เลยหรอกกูเสียเวลาการล่าเนี่ยโอ้โหวิ่งโคตรไกลวิ่งโคตรไกล
ใครมันลอยเลยอยู่สองคนนั้นนะ
<laughs> กูเสียเวลาการล่าเนี่ยเพื่อนมึงรู้วะ
อยากหนีแล้วเนี่ย
เอ้ยอยากดีแล้วเหรอ
อยากหนีแล้ว
เออปากโคตรแซ่บอ่ะแต่มัน skill ยากอ่ะ ตึ๊บตึ๊บไม่โดนอีกแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้ยทุกคนผมเหนื่อยการล่าแล้วว่ะเจอนะแต่ว่ามันไล่ฆ่าไม่โดนปาไฟปาไฟเอ้ยโอ้ยแม่ง skill ไม่โดนโอ้กูกูตายครับผมล่าล่าวันนี้แหละ
บอกบอกมันว่าถ้ามอบอ่ะให้ให้ห้าบาท
เออมอบมอบให้สิบวอลเลยนะเว้ยไม่เอา
<laughs>
มอบให้สิบวอลนะเว้ยมอบให้สิบวอลนะเว้ยจริงๆถ้ายังมอบให้สิบวอลอ่ะจริงๆจริงอยู่นิ่งก่อนพี่ให้สิบวอลจริงน้องพี่ให้สิบวอลจริง ไม่สิบวอจริงพี่สิบวอจริงเอาอยู่นิ่งๆเอาน้องเฮ้ยสิบวอเลยนะเว้ย เออสิบวอเออเดี๋ยวพี่ให้สิบวอพี่เองอยู่นิ่งๆไว้พี่ตีเอาอยู่นิ่งก่อนอยู่นิ่งก่อนเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยสิบวอเลยนะเว้ยไม่เอาตั้งเยอะเอ้ยเอ้ยเอ็มเอ็มไอไอไอมอนนี่เออไม่ต้องอยู่นิ่งพี่เหลือตั้งสองคนนะพี่ต้องตามหาพี่ต้องสงสารพี่แล้วแหละ
ตอนเนี้ยกูสงสารกูสงสารลูกกระตามึงมากเลยอะเดี๋ยว
อีกนิดเดียวเลมอีกสิบวอสิบวอเองได้สิบวอเลยนะเว้ยเผื่อเองไม่ได้หนึ่งพันเองยังได้สิบวอ
เฮ้ยสิบห้าได้เป้าสิบห้าได้เป้าสิบห้าได้เป้า
ไอเฮียคุ้มอ่ะ
สิบห้าได้เป้า
อะไรนะ
สิบห้าได้เป้า
เออสิบห้าได้ครับน้องได้ครับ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 โอเคสิบห้าวอสิบห้าวอโอเคเดี๋ยวสิบห้าวอครับ
อะไรวะ
สมยอมไอ้เฮีย
เออ เออตายโง่ไม่ให้หรอก
อ่า เล่น
เออเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับไม่โกงเดี๋ยวครับเราต้องหาต่อนะครับผม
เมื่อยว่ะแม่งมีคนแดนผ่านด้วย
เออเพื่อนครับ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  เออไอ้ต้นนะผมหามันไม่เจอว่ะไอ้เนี่ยแม่งมันเหลี่ยมนะเว้ยไอ้เนี่ยมันเหลี่ยม หามันไม่เจอเลยแต่เพื่อนเรียมแอบโคตรเนียนอ่ะเพื่อนเรียมแอบโคตรเนียนอ่ะ
เก็บก็ไม่น้อยเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยอ้าวนี่ไงมันมีมันมีตรงนี้โอเค ต้องเจอแล้วแหละต้องเจอแล้วล่ะ ไปพุ่งจูบเอ้ยเอามันเด้งกลับโอ้ปึ๊บปึ๊บไหนสวัสดีครับมีใครอยู่ด้านล่างหรือเปล่ามีใครอยู่ด้านล่างหรือเปล่า เฮ้ยมีใครอยู่ด้านล่างเปล่าถามหน่อยตอบหน่อยครับไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีใครอยู่
เฮ้ยโอเคเฮ้ยด้านล่างไม่มีเลยอะเงียบกริบเลยอะเอาดีไม่มีใครแอบด้านล่างเลยเหรอด้านล่างนี่มันก็เนียนอยู่นะหรือเขามาแอบแล้วแต่ว่าจูกูไปแล้ววะหรือเปล่าวะ
อันนี้จะไม่เจอจริงใช่ไหม
เออ หาไม่เจอเลยอะเหลือตั้งสองคนน่ะเออเหลือสองคนเลยอะไอ้ต้นมึงเนียนว่ะมึงไม่ได้เล่น Bloxfruits นานจริงปะเนี่ยเพื่อน
จริงดูภาพหัวที่
เนอะ มึงแอบนานมึงแอบเซียนกว่าคนเล่นนานอยู่นะ
<laughs> เอาเหรอนะฮะอยู่ที่ดวงนะจริงมันก็คนวิ่งผ่านก็หลายรอบแล้วนะ
ไอ้ไม่ใช่มันอยู่ที่เดียวกันยิบแต่ว่าไอ้นี่เหรอวะบนต้นไม้อ่ะก็น่าคิดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออส่วนมากจะไปแอบกันในต้นไม้เว้ย
เอ้ยมันเข้าไม่ได้ต้นไม้มันไม่ทะลุ
เออ เก็บแอปเปิลไม่รู้กี่ลูกกันนะโคตรอิ่ม
เอ้
เฮ้ยกูอย่างชอบเลยว่ะไอ้ชิ้นเนี่ย
ย
แต่อ่ะ
มาดูตรงเผาตรงเผาก็ไม่มีคนแอบเฮ้ยเหลือเวลาแค่สามสิบวิเท่านั้นนะผมอ่ะ โอเคเหลือเวลาสามสิบวิ เอาแล้วไงเอาแล้วไงหาบอเจอแล้วนะเนี่ยไม่ทันนะครับสองคนโอ้โหมันเอาไปแบ่งคนละห้าร้อยยิ้มแป้นเลย ส่วนกูว่าเสียจังอยู่ไหนวะเพื่อน
เสียดิวก็ให้เลยคนละพันอ่ะโอ้โห
โอ้โหลองคนละพัน
เออ มา
เฮ้ย
คนละพันวะ
อยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยมึงแอบเนียงเอ้ยเดี๋ยวนะ
ให้ใบไหมดีกว่า
ตรงนี้มันเข้าได้เหรอ เฮ้ย เอาดีเหมือนไอ้ต้นมัน
ให้ใบหรือเปล่า
ไอ้มันเข้าได้คุยตรงนี้โคตรเนียนอ่ะถ้าใครไอเนี้ย คุย
มันบั๊กเปล่า
โคตรเนียนอ่ะตรงเนี้ยนะฮะผมบอกเลย เออใครเข้าไปตรงนี้โคตรเนียนอ่ะเออว่ะเนี่ยอย่างเนียนอ่ะถ้าใครเข้ามาตรงเนี้ย
ตรงไหนวะ
เฮ้ยกูเพิ่งเห็นจุดเออา
จานเลย
ต้น น้องต้นน้องต้นน้องต้นเหรอ น้องต้นมึงไปไหนน้องน้องต้นเด้
มีค่าอะไรผิดแล้วหรือคือกูไม่คิดว่ากูเจอ
อเรียบร้อยครับผมโอเคโอ้ตอนนี้ก็สิบนาทีแล้วหมดเวลาพอดีเลยค่ายต้นเสร็จนะครับโอเคตอนนี้ผู้ชนะผมก็เป็นอิมบอทเพื่อนเลม
เย้
เอาวะ
แบ่งกันคนละละ
มา
เพื่อนเร็ว
คนละละ
มาสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบโอนมาเลย
คนเออ
ฮะ
คนละสองร้อยห้าสิบปะจบจบ
สองร้อยห้าสิบเลยวะเฮ้ยไม่ไม่รู้เรื่องนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนแอบตรงไหนวะเรียมเองรู้ปะ
เออ
ไอ้มันมันเดินตามข้างหลังพี่อ่ะพี่
ฮะ ไหนวะ
สรุป
เนี่ยอยู่เนี่ย
สรุปบอกว่าไม่ได้เข้าเกมไอ้เหี้ย
เอา
เนี่ย
<laughs>
เอ้ยไปแอบตรงไหนมาวะน้องเอ็งพาไปดีพี่อยากรู้จุดแอบเองว่ะ
ตามพาไปตามพาไปพาไปพาไป
เฮ้ย เออพาพาไปไหนดีเอ้ยเอ็งแอบเนี่ยจังวะน้อง
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
นี่เราเราตามเขาไปนะจุดแอบเองตรงไหนวะเออผมหาไม่เจอจริง
โคตรเนียนอ่ะ
เออเธอรู้เหรอจุดแอบน้องเขาเหรอเธออะ
ไม่รู้พูดไปงั้นอ่ะ
เอ้า <laughs> บอก
ไม่กูกูพูดเฉยๆว่าเนียนจริงไง
ฮะ แอบตรงนี้ตรงนี้โอ้มันมัน
จริงเหรอ
ขอ
โคตรง่ายอ่ะมันมันเป็นจุดที่มันคาดไม่ถึงอ่ะไอ้ต้นยากกว่านะเว้ย แต่คือไม่คิดว่าจะอยู่ตรงเนี้ยเข้าใจใช่ไหมคือไม่คิดว่าอยู่ตรงนี้นะเฮ้ยโคตรเกิน
เฮ้ย
โอ้โห โอเคครับก็ยินดีกับน้องคนนี้ด้วยนะครับผมเออนี่อิมบอทนะครับผมโชคดีไปนะครับดีใจด้วยน้องชายโอเค ว้าเอาว่ะ วันนี้ก็ได้ผู้ชนะไปแล้วหนึ่งคนเดี๋ยวพวกโง่สามตัวที่โดนหาเจอ
ผู้ชนะก็คือพี่ชาแนลค่ะผม
เอ้ยไอ้นี่ไปก่อนคนแรกเลยเนี่ยไอ้เลนี้หาเจอคนแรกเลย
ไอ้เหี้ยกูว่ากูมิดสุดแล้วนะ
<laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะใครอยากให้ทำอะไรกันอีกนะครับผมใน Bloxfruits ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยโอเคทุกคนก็ขอบคุณมากครับผมในคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม